ถ้าคุณรู้สึกเครียดเหนื่อยหรือท้อใจกับชีวิต อยากรู้ไหมว่าจักรวาลสามารถช่วยคุณได้ยังไง วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการตั้งจิตใจที่ง่ายและได้ผล เพื่อเชื่อมต่อกับจักรวาลและดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไร จิตใจที่สงบและมั่นคงจะช่วยให้คุณผ่านมันไปได้ พร้อมวิธีที่คุณสามารถเริ่มใช้ได้ทันที เครียดเหนื่อยท้อตั้งจิตยังไงให้จักรวาลช่วยเรา การตั้งจิตและการปรับสภาวะจิตใจเพื่อเชื่อมต่อกับจักรวาล ให้ช่วยเหลือในช่วงเวลาที่รู้สึกเครียดท้อหรือเหนื่อย เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ผ่านการใช้พลังภายในของตัวเอง รวมกับพลังควอนตัมและกฎแรงดึงดูด ซึ่งสามารถเข้าใจได้ง่ายๆ ว่าเราคือผู้สร้างความจริงในชีวิตของตัวเอง โดยการเปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกและความเชื่อ จะสามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตได้ ในเชิงจิตวิญญาณ การสร้างความเชื่อในตัวเอง และการมีสติสัมปชัญญะในทุกๆช่วงเวลา เป็นสิ่งสำคัญเพราะจักรวาลนั้นตอบสนองต่อพลังงาน และความถี่ที่เราส่งออกไป หากเราอยู่ในสภาวะของความเครียดท้อหรือเหนื่อยล้า มันจะส่งสัญญาณที่คล้ายคลึงกันไปยังจักรวาล จักรวาลจะดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับความรู้สึกเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของเรา ดังนั้นการปรับจิตใจให้เข้าสู่ภาวะที่สงบ และพร้อมรับพลังบวกจากจักรวาลเป็นสิ่งที่สำคัญ พลังควอนตัมเป็นอีกมุมมองที่ช่วยให้เราเข้าใจการทำงาน ของจักรวาลในระดับที่ละเอียดและลึกซึ้งขึ้น ความคิดของเรามีพลังในการสร้างสรรค์และดึงดูดสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสุขความสำเร็จหรือแม้กระทั่งความสงบในจิตใจ การเข้าใจพลังควอนตัมจะช่วยให้เราเห็นภาพว่า ทุกสิ่งในจักรวาลนี้เชื่อมโยงกัน และเมื่อเรามีความตั้งใจที่ชัดเจนและเชื่อมั่นในสิ่งที่เราต้องการ จักรวาลก็จะเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อสนับสนุนเราในทางที่ดีที่สุดสำหรับการใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดสิ่งที่ต้องการมาในชีวิต สิ่งแรกที่ต้องทำคือการปรับเปลี่ยนความคิด และอารมณ์ให้เข้ากับสิ่งที่ต้องการ ถ้าเราต้องการความสุขหรือความสงบ ต้องเริ่มจากการเลือกที่จะรู้สึกดีในทุกๆ วัน การฝึกการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และการเชื่อในตัวเองว่าเราเป็นเจ้าของพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต วิธีที่ง่ายที่สุดที่สามารถนำไปใช้ได้จริง คือการทำสมาธิและการหายใจลึกๆ ซึ่งจะช่วยให้จิตใจสงบและเชื่อมโยงกับพลังภายในของเรา เมื่อเราทำสมาธิเราสามารถฝึกการควบคุมความคิด และอารมณ์ของตัวเองได้ การตั้งคำอธิษฐานหรือการพูดคุยกับจักรวาลด้วยความเชื่อมั่น ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยดึงดูดพลังบวกเข้ามาในชีวิต การฝึกฝนให้จิตใจเรามีความสุขในปัจจุบัน โดยไม่ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต หรือวิตกกังวลกับอนาคต จะช่วยให้เราสามารถดึงดูดสิ่งดีมาได้ การสังเกตสิ่งดีในชีวิตเล็กๆน้อยๆ และรู้สึกขอบคุณในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น จะช่วยสร้างแรงดึงดูดในทางบวก ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เช่นถ้าคุณรู้สึกเครียดกับงานและรู้สึกว่าท้อจากปัญหาที่กำลังเจอ การทำสมาธิจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและเริ่มมองเห็นทางออกที่ชัดเจนมากขึ้น คุณสามารถตั้งจิตว่าฉันขอบคุณสำหรับความสงบในใจและความสำเร็จที่กำลังจะมา โดยการหายใจลึกๆ และจินตนาการว่าความสงบและความสำเร็จกำลังเข้ามาหาคุณ เช่นเดียวกันถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก การเลือกที่จะหยุดพักและให้ความสำคัญกับตัวเอง จะช่วยให้คุณได้รับพลังงานใหม่จากจักรวาล ในช่วงเวลาที่คุณพักผ่อน จิตใจของคุณจะเปิดรับพลังบวกจากจักรวาลได้มากขึ้น การฝึกฝนให้จิตใจและความคิดของเรามีพลังบวกในทุกๆวัน จึงเป็นการปรับสภาวะของเราให้เหมาะสมกับการดึงดูดสิ่งดี และปลดปล่อยความเครียดที่เกิดจากปัจจุบันไปได้ ในที่สุดเราจะได้สิ่งที่ต้องการจากจักรวาลด้วยความตั้งใจและความเชื่อที่มั่นคง สามวิธีในการตั้งจิตยังไงให้จักรวาลช่วยเรา การตั้งจิตให้จักรวาลช่วยเรา เป็นเรื่องที่สามารถฝึกฝนและปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โดยการใช้เทคนิคต่างๆที่ช่วยให้เราส่งพลังบวก ออกไปและดึงดูดสิ่งที่เราต้องการมาในชีวิต นี่คือสามวิธีง่ายๆที่สามารถใช้ได้จริง หนึ่ง การฝึกสมาธิและการหายใจลึก การทำสมาธิช่วยให้จิตใจของเราอยู่ในสภาวะที่สงบ และเปิดรับพลังจากจักรวาลได้อย่างเต็มที่ เมื่อเราสงบแล้วเราสามารถ เชื่อมโยงกับจักรวาลและส่งคำอธิษฐาน หรือความตั้งใจออกไปได้อย่างชัดเจน โดยการหายใจลึกๆและทำจิตใจให้ว่างเปล่า เราจะสามารถรับรู้และดึงพลังที่ดีเข้ามาได้ง่ายขึ้น วิธีทำ หาที่เงียบๆและนั่งหรือนอนในท่าที่สบาย หายใจลึกๆยาวๆสักห้า นาที ตั้งใจให้สมาธิของคุณอยู่กับปัจจุบัน อย่าให้ความคิดต่างๆ วอกแวก เมื่อรู้สึกสงบให้ตั้ง คำอธิษฐานหรือความตั้งใจที่ชัดเจน เช่นขอให้จักรวาลนำทางฉันไปสู่ความสำเร็จในงานนี้ หรือขอบคุณสำหรับพลังงานบวกที่เข้ามาในชีวิต สอง การฝึกการตั้งใจและการเชื่อมั่นในสิ่งที่ต้องการ จักรวาลตอบสนองต่อความตั้งใจที่ชัดเจน และความเชื่อมั่นที่เรามีในสิ่งที่เราต้องการ ดังนั้นการตั้งจิตให้มั่นใจในสิ่งที่เราต้องการ และมีความเชื่อว่าเราได้มันมาแล้ว จะช่วยสร้างพลังงานบวกและดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต วิธีทำ เขียนสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตลงในกระดาษ เช่นความสำเร็จในอาชีพความสุขในครอบครัวหรือการเงินที่มั่นคง อ่านและท่องมันทุกวันด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงใช้คำพูดที่เป็นบวก และมองเห็นภาพสิ่งที่คุณต้องการเกิดขึ้นในชีวิตจริง สาม การฝึกการขอบคุณในทุกสิ่งที่มีอยู่ การขอบคุณคือการสร้างพลังบวกในตัวเรา เมื่อเราขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่ในชีวิต แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ จักรวาลจะตอบสนองโดยการให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามา เมื่อคุณขอบคุณในสิ่งที่มี จะเป็นการเปิดช่องทางให้สิ่งดี เข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้น วิธีทำ ทุกเช้าหรือก่อนนอน ให้เขียนหรือคิดถึงสิ่งที่คุณขอบคุณในชีวิต เช่นครอบครัวที่รักงานที่มั่นคง หรือแม้แต่การที่เรามีสุขภาพดี เมื่อคุณรู้สึกเครียดหรือลำบาก ให้ลองนึกถึงสิ่งดี ที่มีอยู่ในชีวิตแล้วรู้สึกขอบคุณ พลังบวกจะเพิ่มขึ้นเมื่อคุณขอบคุณในทุกๆสิ่งที่มี และจะช่วยให้จักรวาลดึงดูดสิ่งดี เข้ามาในชีวิตของคุณ การใช้วิธีเหล่านี้ร่วมกัน จะช่วยให้จิตใจของคุณสงบ มั่นคง และเปิดรับพลังจากจักรวาลได้มากขึ้น และในที่สุดคุณจะเห็นว่าคุณสามารถดึงดูดสิ่งดี ในชีวิตได้อย่างที่ต้องการ สรุป หนึ่ง ตั้งจิตให้มั่นคงและเชื่อมั่น การที่เรามีความตั้งใจและความเชื่อมั่นในสิ่งที่ต้องการ จะช่วยให้จักรวาลรับรู้และดึงดูดสิ่งที่เราต้องการมาในชีวิต เมื่อเราเชื่อว่าเราสามารถได้รับสิ่งดีหรือความสงบได้ จักรวาลจะเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อให้เราเข้าถึงสิ่งเหล่านั้น สอง ฝึกขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่ การขอบคุณในสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต จะช่วยให้จิตใจของเรามีพลังบวก และเปิดรับสิ่งดีจากจักรวาลมากขึ้น เมื่อเราขอบคุณในสิ่งที่มี เราจะดึงดูดสิ่งดีและโอกาสใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา สาม ฝึกสมาธิและการหายใจลึก การทำสมาธิช่วยให้จิตใจของเราสงบ และเปิดรับพลังจากจักรวาลได้ดีขึ้น เมื่อเราหายใจลึกและทำสมาธิ เราจะสามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลและสร้างพลังบวก ที่ช่วยลดความเครียดท้อและเหนื่อยล้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้าย หากข้อมูลในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขาเช่นกัน และขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน ขอบคุณมากค่ะ